ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะทุกคนหนิงจะมารีวิวครีมทาท้องหรือออยทาท้องนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าท้องแรกกับท้องสองเนี่ยหนิงใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ คนก็รู้สึกได้เลยว่าใช้ step นี้เนี่ยมัน work มากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ท้องแรกนะทุกคนหนิงก็เอ่อเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าท้องไม่แตกลายเลยนั่นเองนะ ซึ่งหนิงไปฝากท้องกับคุณหมอ คุณหมอก็บอกนะคะว่าโหดูแลท้องได้ดีมาก คือท้องไม่แตกลาย ทั้งๆที่แบบว่าลูกเนี่ยก็น้ำหนักไปประมาณ สี่พัน กว่าเลยนะทุกคน คือท้องใหญ่ท้องมโหฬารมากๆเลย พอท้องท้องสองแล้วเนี่ยก็ท้องได้เจ็ดจะเข้าเดือนที่แปดแล้วนั่นเองนะ ท้องก็ยังไม่มีการแตกลายเลยนะคะทุกคน ลุ้นมากๆเลยนะคะ ช่วงท้องแรกนะคะ ก็หนิงได้อัปเดตสกินแคร์ อัปเดตเรื่องท้องไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆเข้ามา คอมเมนต์มากมายนะคะ โอ้มันไม่แตกหรอก ช่วงท้อง ห้าหก เดือนมันไม่แตกหรอก มันจะไปแตกไตรมาสสุดท้ายหรือว่าโค้งสุดท้ายนั่นเองนะคะ แต่ก็อ๋อสบายตัวสบายใจนะคะ พอคลอดน้องออกมาแล้วก็ไม่แตกลายใดๆเลยนะคะ ลุ้นท้องลูกสาวเหมือนกันนะว่าจะแตกหรือเปล่า แต่หนิงคิดว่าท้องลูกสาวน่าจะไม่แตกนะคะ เพราะว่าน้ำหนักของลูกสาวเนี่ยก็ไม่ได้เท่ากับลูกชายเท่าไหร่นะคะ เพราะเพราะลูกชายเนี่ยก็คือแบบ พุ่งแรงกระฉูดมากเลยนะคะ น้ำหนัก ตอนคลอดนะคะไปที่ สี่พันสองร้อย นะคะ แต่ตอนท้องลูกสาวนี่ก็จะมีตัวเล็กนิดนึงนั่นเองนะ แต่แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าท้องลูกสาวเนี่ยหนิงกินของหวานหรือว่ากินของมันๆเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่าเฮ้ย เอ่อน้ำหนักลูกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าการกินของเราเนี่ยไม่ควบคุมเอาเลยนะคะ ชอบกินทุเรียน ชอบกินเบเกอรี่นะคะ ชอบกินของมันมันหวานหวานชอบกินข้าวเหนียวอะไรเนี่ย คือคุณยายเนี่ยเขาจัดเต็มมากๆเลย ก็เลยแบบว่าเอ่อลูกสาวมันน้ำหนักไม่เยอะก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยน้ำหนักพุ่งมากๆเลยนั่นเองนะ ตอนนี้ก็น้ำหนักหกสิบแล้วนั่นเองนะทุกคน ก็จะเข้าเดือนที่แปดแล้วก็คิดว่าน่าจะตอนคลอดก็น่าจะประมาณหกสิบสี่ได้นั่นเองนะ เออเอายังไงก็เอาใจช่วยแม่แล้วกันนะคะ เอาล่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่าออยแต่ละตัวเนี่ยหนิงใช้ตัวไหนตอนช่วงท้องสองนั่นเองนะ อันดับแรกเลยนะคะทุกคนหนิงใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของคาแลงนั่นเองนะคะ น้องเขาชื่อว่า
Tonic Body Treatment Oil สารสกัดจากพืชธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Essential Oil ที่ได้จากโรสแมรี่ เจอราเนียม และมิ้นท์ ช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึง เพิ่มความยืดหยุ่น ลดรอยแตกลาย
oil นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ ซึ่งดูจาก ปริมาณแล้วนะคะ หนิงเนี่ยใช้เกือบจะหมดแล้วนั่นเองนะคะทุกคน คือเนื้อ texture ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ oil เลย คือตัวนี้เนี่ยหนิงลงตัวแรกนะคะ หนิงเทลงฝ่ามือนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหัวเกลียวแบบนี้นะคะ นี่ ซึ่งหกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาเทเนี่ยก็ต้องแบบใจเย็นๆค่อยๆเทน้องเข้าไปนะคะ หนิงก็จะแบบ warm ที่มือก่อนนะคะ warm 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 แล้วเวลาได้นวดได้แบบได้สัมผัสน้องเขาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่ในสปา ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่ามันชุ่มชื้นมันแบบให้ความแบบ เอ่อละมุนผิวอยู่แล้วนั่นเองนะ ตัวนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็หาซื้อก็ตามเคาน์เตอร์ของคาแรงนั่นเองนะคะ ราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะทุกคน เอาล่ะทุกคนมามาดูกันตัวที่สองนะคะว่าตัวนี้เนี่ยก็เด็ดเหมือนกันนะคะ ราคานี้ก็ค่อนข้างถูกลงนั่นเองนะทุกคน ก็คือตัวนี้นั่นเองนะทุกคน Bio Oil นั่นเองนะคะทุกคน
ส่วนผสมหลักคือ Polishing Oil ลดรอยแตก ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ที่สำคัญทำให้ผิวชุ่มชื้น วิธีใช้ใช้วันละสองครั้ง
ตัวนี้นะทุกคนหนิงใช้ตั้งแต่เอ่อ รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เลยนะคะ ตั้งแต่แบบ ตรวจปุ๊บรู้ปั๊บแบบใช้ปั๊บเลยนั่นเองนะทุกคน คือแบบ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีราคาก็ค่อนข้างถูกหาซื้อได้ง่ายนั่นเองนะทุกคน ตามวัตสันบูธทั่วไปนะคะ หรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็มีหลายไซส์ด้วยนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางนะคะ ทุกคนนี้เนี่ยใช้ดีมากๆเลย ตัวนี้หนิงก็จะแบบไม่ประหยัดเลยนะทุกคนก็เทแบบเทแบบเทแบบหนักไม่เหมือนตัวนี้นะหนิงก็จะค่อยๆเทน้องนะคะ ทนุถนอมน้องหน่อยนิดนึง เพราะว่าน้องเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะทุกคน <laughs> หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเนี่ยลง oil เลยทุกคนลงเลยนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ เพราะว่าท้องเข้าสู่เดือนเจ็ดที่แปดเนี่ยท้องโตเร็วมาก ยิ่งคุณแม่เนี่ย กินเยอะด้วยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะว่าผิวต้องชุ่มชื้นไว้นะคะ ทาหรือว่าทุกคนจะทาไปทั้งตัวเลยก็ไม่ว่ากันนะคะทุกคน เพราะว่าทั้งแขนทั้งขามันจะแบบใหญ่ขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นแบบ แบบมันจะใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นเร็วมากกว่าปกตินั่นเองนะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยคือเอาอยู่มากๆเลยนั่นเองนะ หรือว่าน้องๆนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ ขึ้นมานะคะ ทุกคนรู้สึกว่ากินเก่งเหลือเกินเหมือนจะอ้วนเลยนะคะ ก็เอาออยล์นะคะมาบำรุงนะเพื่อป้องกันการแตกลายได้นั่นเองนะทุกคนหรือว่า ใครที่ออกกำลังกายฟิตเนสนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะออยล์นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ ประสิทธิภาพดีนะคะ และใช้แล้วรู้สึกว่าเห็นผลได้ชัดเจนก็แนะนำเลยตัวนี้นั่นเองนะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ลงออยล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจากตัวนี้ค่ะ ครีมซิต้าซิต้า Littering Bright ยู วี นั่นเองนะทุกคน เป็นบัวหิมะโสมแดงเกาหลีนะคะ ซึ่งหนิงใช้ก่อนท้องอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยหนิงคิดว่าตัวนี้มันมีกันแดด คือคุณแม่เป็นอะไรที่เหนื่อยอยู่แล้วต้องมาทาแบบ oil เยอะแยะมากมาย ทาครีมแล้วก็ต้องมาทากันแดด หนิงก็เลยหาครีมที่แบบว่าเพิ่มกันแดดเข้ามาด้วยนั่นเองนะทุกคน ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะเป็น หนึ่งร้อย Super Collagen with C โอ้โห ใช้ดีค่ะทุกคน ใช้ดีรู้สึกว่าใช้แล้วประมาณ เจ็ด วันเห็นผลจริงๆนะทุกคน คือเขาเคลมไว้ดีมาก คือประมาณ เจ็ด วันเห็นผลว่าผิวขาวได้จริง มันก็จริงนะ ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็แบบเลี้ยงลูกนะคะ ขี้เกียจทาครีมด้วย รู้สึกว่าแม่แบบดำเหลือเกิน เวลาที่ลูกออกไปเล่นข้างนอกแม่ก็ต้องออกไปด้วย แม่แบบไม่ได้ทากันแดดเลยอะไรอย่างงี้ ผิวก็เลยรู้สึกว่าคล้ำลงดำลงอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็พอแบบเห็นซิต้าตัวนี้ออกใหม่นะคะ ทุกคนก็เลยเอ้ย เอาซิต้ามาลองใช้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ พอใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลยนะคะ หนิงก็ใช้คาแรงนะคะ แล้วก็ oil นะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแดดทาท้องเพื่อบล็อกเพื่อให้มันเคลือบผิวไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันแตกลายนะคะ เพื่อแบบเราเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วก็แบบเจอแดดเจอแสงนะคะ เราไม่ต้องไปทาครีมอะไรเยอะแยะมากมายนะทุกคนก็เอาตัวนี้เลยค่ะจบทีเดียวเลยนะทุกคน แต่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะทุกคนห้ามทาตัวนี้ตัวเดียวเป็นเด็ดขาดนะ ห้ามเลยนะคะทุกคนแนะนำให้มี oil oil ตัวไหนก็ได้ค่ะทุกคนจะเป็นน้ำมะพงน้ำมะพร้าวหรือว่าจะเป็น oil baby oil ใครที่ถูก baby oil หรือว่าใครที่ถูกน้ำมันมะพร้าวก็สามารถเอามา adapt กับตัวนี้ก็ได้นะทุกคนก็ไม่ว่ากันนั่นเองนะ แต่คุณแม่ตั้งครรภ์นั้นต้องมี oil เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนั่นเองนะทุกคน เอาล่ะทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบว่าคุณแม่ใช้ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องนะคะ ก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้เนี่ยท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว ท้องก็ยังไม่แตกลาย เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลย เวลาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ชมด้วยนะคะว่าท้องไม่แตกลายเลยนะคุณแม่ดีจังเลยนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเราทำแล้วเราเห็นผล เวลาคนชมแล้วเราก็ภูมิใจนั่นเองนะทุกคน เวลาที่ลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มานั่งดูแบบโอ๊ยแตกลายหรออะไรอย่างงี้ คุณแม่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วมาดูท้องตัวเองแตกลายอีก ก็ยิ่งเหนื่อยหนักกว่าเดิมนะคะ เข้าใจนะคะว่าคุณแม่เนี่ย ท้องเนี่ยก็เหนื่อยอยู่แล้ว ขี้เกียจทาครีมอยู่แล้ว ก็แนะนำเลยนะคะ ให้คุณพ่อหรือว่าคุณสามีนะคะ ทาท้องให้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าขี้เกียจนะ แต่ว่าแนะนำเลยนะคะว่าอย่าขี้เกียจเลยดีกว่านะคะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นั่นเองนะ ใครที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะผิวหน้าผิวตัวผิวผิวกายหรือว่าผิวตรงไหนก็ได้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะคะ subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้หนิงด้วยสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ